Thaemphudsa นะคะ สวัสดี หนึ่งเมษายน วันนี้ที่สวีเดนเป็นวันที่โกหกนะคะ สรัญญาก็ มาแล้วมาแล้วค่ะ สวัสดีวันที่หนึ่งเมษาทุกท่านนะคะ มาชมกันว่าสรัญญาทำอะไร วันที่หนึ่ง ได้งานแล้วค่ะ ได้งานแล้วค่ะ มาชมกันนะคะ สวัสดีหนึ่งเมษา หนึ่งเมษายน วันนี้ที่สวีเดนเป็นวันโกหก สรัญญาได้งานแล้ว ขอบพระคุณนะคะ หนึ่งเลิฟ มาชมกันค่ะ งานสรัญญา นี่นะคะ วันนี้ไลฟ์ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ ได้งานแล้วค่ะ ได้งานแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันสวีเดนเป็นวันโกหกนะคะ สรัญญาได้งานแล้ว ได้งานแล้ว ได้งานแล้ว มาปุ๊บเลย <laughs> มาแล้วค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ สรัญญาได้งานแล้ว ที่นี่สวีเดนเป็นวันโกหก งานมาเต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสมพร สมพร สบายดีนะคะวันนี้ วันนี้เป็นวันโกหกเนาะ สวีเดนเขาให้โกหกนะคะ สรัญญาก็โกหกนะ อ้าว เฉลยไปพร้อมเลยนะคะ ว่าได้งานแล้วเนาะ <laughs> ได้งานแล้ว วันนี้ วันนี้มาจ้า สบายดีจ้า เนาะ คนประทายบ้านเองเป็นยังไงเนาะ ได้งานแล้ว โกหกนะได้งานเนี่ย วันที่หนึ่งเมษาของทุกปีที่สวีเดนเขาต้องให้โกหกกันนะคะบางเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้เนาะขอบคุณค่ะ สติกเกอร์เนาะ สวัสดีทั้งหกท่านค่ะที่มาตอนนี้นะคะสรัญญาวันนี้วัน ที่หนึ่งเมษายน ที่สวีเดนเป็นวันโกหก เมื่อเช้านี้แฟนมาถึงบ้านโกหกสรัญญาได้ว่า ขับรถชนกระต่ายนะ ตกกระจายไหม <laughs> เพิ่นบอกว่าเพิ่นขับรถชนกระต่ายว่าระหว่างทางว่าติโอ้ย รถพังเบิดว่าซั่น มาแล้วมาแล้วค่ะสวัสดีนะคะ วันที่หนึ่งเมษายน โอ้ตกใจจริงๆเพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์มาแล้วเนาะหนึ่งครั้งนะคะ ตกใจไหมโอ้ยว่าจะวิ่งวิ่งออกมาเบิ้งรถเพิ่นนะ ไปไปมามาเพิ่นบอกว่าวันที่หนึ่งเมษาว่าซั่นเออเอา มาตัวข่อยแต่เช้าแต่ว่า มาแล้วมาแล้วค่ะ สวัสดีทั้งสิบท่านนะคะสรัญญาได้งานแล้วโอ้แต่งานนี้ก็ได้มาโดนแล้วเนาะ งานตักหิมะนี่ <laughs> ได้งานแล้วขับรถแท็กเตอร์วันที่หนึ่งเมษา <laughs> โกหกกันไปเนาะ โกหกกันไปเรื่อยเฉยนะคะ เราจะโกหกอะไรดี ก็โกหกอันนี้เนาะได้งานแล้ว วันที่หนึ่ง ตื่นมาหนาก็บ่ล่างได้นี่ไม่มีการโกหกนะคะ ตัวแฟนว่าจังใด <laughs> ตัวเพิ่นว่า สิมาตักหิมะ ข่อยสิมาตักหิมะ โกหกกันทุกวันว่าติ มาเบิ้งมาเบิ้งจ้าหิมะหลายๆ มาแล้วมาแล้วสวัสดีสิบเจ็ดท่านนะคะ หิมะเยอะมากๆโอ้ยอันนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้งอุ้ยรอยอะไรนี่โอ้ย ตัวคืนนะมาเบิ้งเบิ้งเบิ้งรอยยังนี่ ว้ายรอย หมีน้อยตัวนี้ โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งอุ้ยรอยหยังเนาะนี่ ว้ายคักแท้ โอ้ยรอยเบ้อเร่อเลยเนาะ <laughs> โอ้ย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 วันนี้วัน โกหก วันนี้วันโกหก รอยอีหยังนี่ วันที่หนึ่งเมษายนแล้วค่ะ รอยอะไรรอยอะไร อุ้ยรอยอะไร รอยสัตว์ใหญ่ <laughs> ขอโทษนะคะ เนาะก็ว่ากันไปเนาะ อืม ว้ายเพิ่นก็ลองคักแท้ หิมะหลายหลาย วันนี้แดดออก วันนี้แดดเต็มเลยว่าติโกหกนะ โกหก นี่คือทะเล นี่คือแม่น้ำ นี่คือทะเล <laughs> นี่คือทะเล นี่คือแดดออก แดดออก วันที่หนึ่งนะ ดูเบิงเบิง โอ้ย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  โกหกกันไป วันนี้วัน โกหก อุ้ยหนาว หิมะเข้าขาไหม อันนี้คือแมคโครติ <laughs> วันที่หก เอ้ย วันที่หนึ่งเนาะ อันนี้คือรถสีขาว วันที่หนึ่งเนาะ หนึ่งเมษา อันนี้คือรถสีดำ <laughs> ดูดูนะคะ นี่ หิมะอีกแล้ว อีกแล้ว แดดออก แดดออก วันที่หนึ่งเนาะ ใช่ไหมคะ วันที่หนึ่งนะ หนึ่งเมษายน วันโกหกที่สวีเดนเป็นวันโกหก โอ้ย อันนี้ มาลองทักอีกเนาะ นกกากระไดเนาะ หิมะลงเด้อค่ะ วันนี้คุณสมพรสมพร หิมะลง นี่รอยหิมะลงนะคะนี่ โกหกไม่รอดแล้ว วันที่หนึ่ง เหมือนในเทพนิยายบอ คุณสมพรสมพร อากาศก็ลบสององศาอยู่นะคะ ขณะนี้ก็สามโมงเช้ากับอีกสิบสามนาที เวลาท้องถิ่นสวีเดนนะคะ จะโกหกแดดออก โอ้ยแดดแรงมากๆเลยค่ะ อากาศ ลบสี่สิบโอ้ย อากาศบวกสี่สิบองศาวันนี้ วันโกหกกันนะ แดดเปรี้ยงๆเลย <laughs> แดดเปรี้ยงๆเลย Hello everybody is April. Today is Monday. Good Monday. Very good Monday. Looking, looking. Happy Monday. <laughs> นะ โอ้ หนาวคัก ใช่ใช่ค่ะ หนาว ดูเบิ่ง นี่คือรถ นี่คือหิมะ มันตกเมื่อวานนี้เอง หนาวหนาว เย็นหนาวเย็นนะคะ เย็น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  อยู่ทนนะคะ ไม่ใช่ทนอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปส่องนกกัน วันนี้ โอ้ย ต้องออกมาไล่ข้างนอกนะคะวันนี้ แป๊บนึงนะ โอ้โห นกน้อยของสรัญญาก็มาหลายรอบแล้วนะคะ แต่บังเอิญว่าวันนี้เป็นวันโกหก ก็เลยขึ้น โอ้โหเย็น เย็นมือค่ะ <laughs> ตัว ตัวดีนะ อันนี้บอกโกหก นั่นนะนั่นนะนั่ง ได้อาหารแล้ว ได้อาหารแล้วเพิ่นนะ ตัวจนกลมบ้อง ตัวกลมบ้อง นี่คือกระต่าย โอ้ย เบิ่งกระต่ายก็ขึ้นต้นไม้แม่ อยู่ทนไม่ใช่ทนอยู่แม่น <laughs> เออ กระต่าย ดู ดูกระต่ายปีนต้นไม้ ดูกระต่ายปีนต้นไม้ โอ้ย วันนี้วันที่ หนึ่งเมษากระต่าย กระต่าย กระต่ายสวีเดน ว้าย กระต่าย กระต่าย อันนี้เป็ด อันนี้เป็ดสวีเดน อันนี้เป็ดสวีเดน วันนี้วันที่หนึ่งเมษาค่ะ วันโกหก โอ้ย ดูกระต่าย กระต่ายสวีเดนไหม หน้าตาเป็นแบบนี้ ขึ้นต้นไม้เก่งด้วย กระต่ายตัวปักล็อกเลย วันโกหกเราก็พยายาม เออ นั่งหลบหิมะเด้อ โอ้ย เย็นมือ ไปเล่นหิมะแล้ว อาขอบคุณนะคะ คุณสมพรสมพรเนาะพบกันใหม่ไลฟ์หน้าเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Thank you everybody. We see you next time. Tack för ni tittade. Hej då. Första april.